สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็กลับมากับเมนูของว่างอีกแล้วค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะยังไม่เบื่อเมนูของว่างนะคะ คือช่วงนี้เนี่ยเราไม่ได้ทำเมนูกับข้าวเลย เพราะว่า ในสถานการณ์โควิดแบบนี้นะคะ เราก็ไม่ค่อยได้ไปตลาดสดนะคะ เพราะว่าแถวๆที่ที่เราอยู่เนี่ยเขามีคนเป็นโควิดค่อนข้างจะเยอะ เราก็ต้องเซฟตัวเองนิดนึงค่ะ วันนี้นะคะเราจะชวนมาทำเมนูมันอบค่ะ เป็นมันอบที่สอดไส้ด้วยแฮมแล้วก็ชีสค่ะ วัตถุดิบที่เราจะต้องเตรียมนะคะ ก็จะมีมันฝรั่งค่ะ เนย วันนี้เราใช้เป็นเนยเค็มนะคะ 60 กรัม ถ้าใช้เนยจืดเนี่ยให้เติมเกลือลงไปนะคะ กระเทียม วันนี้เราใช้เป็นกระเทียมจีน 40 กรัม แฮม แล้วก็ชีสเนี่ยเพื่อนๆสามารถใส่ได้ตามชอบนะคะ วัตถุดิบหลักๆเนี่ยก็จะมีเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะเริ่มจากตำกระเทียมนะคะ วันนี้เนี่ยที่เราใช้เป็นกระเทียมจีนก็เพราะว่าเรารู้สึกว่าถ้าใช้กระเทียมไทยเนี่ยกลิ่นเขาจะฉุนแล้วก็จะแรงเกินนะคะ นำกระเทียมเนี่ยมาตำให้ละเอียดค่ะ ถ้าหากว่าใครไม่ตำจะสามารถใช้วิธีสับแทนก็ได้นะคะ แต่ว่าการสับเนี่ยก็จะยังมีความเป็นเม็ดเม็ดกระเทียมอยู่ ก็อาจจะทำให้เวลารับประทานเนี่ยใครที่ไม่ชอบก็อาจจะ มีกลิ่นที่รุนแรงเกินไปนะคะ ตำจนละเอียดแบบนี้นะคะ เราก็จะเตรียมนำไปทำตัวเนยกระเทียมกันค่ะ เทเนยลงในชามผสมนะคะ เนยเนี่ยให้เราทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องนะคะ จนเขาเริ่มคลายตัวแล้วก็จะทำให้เราตีได้ง่ายขึ้นนะคะ จากนั้นก็ใส่กระเทียมตำลงไปค่ะ คลุกเคล้าให้เนยแล้วก็กระเทียมเนี่ยเข้ากันดีนะคะ เนยกระเทียมเนี่ยถ้าหากว่าเราใช้ไม่หมดเราสามารถเก็บไว้ทาขนมปังกินตอนเช้าหรือว่าทำเป็นกาลิกเบดก็ได้นะคะ คลุกเคล้าจนส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีนะคะ เราก็จะพักในส่วนของเนยกระเทียมเอาไว้ก่อนค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาทำในตัวของมันฝรั่งกันค่ะ มันฝรั่งเนี่ยให้เรานำไปล้างน้ำให้สะอาดนะคะ ไม่ต้องปอกเปลือก แล้วจากนั้นเราก็จะมาบั้งเขาให้เป็น ช่องๆแบบนี้ค่ะ เวลาบั้งเนี่ยต้องระวังอย่าให้เขาขาดไปถึงด้านล่างนะคะ บั้งให้เขายังมีความติดกันอยู่นะ แต่ว่าก็ลงไปให้ลึกนิดนึงค่ะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ค่ะ ทำอย่างนี้ให้ครบทุกชิ้นเลยนะคะ เมื่อเราบั้งมันฝรั่งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำเนยกระเทียมที่เราทำเอาไว้เนี่ยมาทาลงไปบนมันฝรั่งค่ะ ทาลงไปให้ถึงในซอกเลยนะคะ เวลาที่เรานำไปอบเนี่ยเขาจะได้มีความโดนเนยอย่างทั่วถึงค่ะ เมื่อเราทาเสร็จเรียบร้อยจนทั่วทั้งชิ้นแล้วนะคะ เราก็จะเตรียมนำเขาไปอบค่ะ วันนี้เราจะอบในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ใช้อุณหภูมิอยู่ที่ 120 องศา ใช้เวลา 30 นาทีค่ะ ระหว่างที่เรากำลังอบตัวมันฝรั่งนะคะ เราก็จะมาสไลด์พวกชีสแล้วก็แฮมรอค่ะ ชีสเนี่ยสไลด์หนาบางก็แล้วแต่ชอบเลยนะคะ วันนี้เราสไลด์บางๆนิดนึงค่ะ เพราะว่าถ้าเยอะเกินไปเดี๋ยวก็จะเลี่ยนเอาได้นะคะ ส่วนแฮมนะคะ เราก็นำเขามาผ่าแบ่งครึ่งค่ะ ตอนนี้นะคะมันฝรั่งของเราก็อบจนครบ 30 นาทีแล้วนะคะ เราจะนำเขาออกจากหม้อทอดแล้วก็พักเอาไว้ให้เขาเย็นเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าถ้าเขาร้อนเกินไปเราจะจับยัดไส้ไม่ได้นะคะ พอเขาเริ่มเย็นตัวลงแล้วเนี่ยเราก็มายัดไส้เขากันค่ะ โดยเราจะใส่ชีสสลับกับแฮมนะคะ ใส่ลงไปในรูที่เราบั้งเอาไว้ค่ะ ตัวแฮมเนี่ยถ้าหากว่าเขา ใหญ่เกินไปก็ให้เราพับครึ่งนะคะ แล้วก็ยัดลงไปค่ะ ใส่ชีสสลับกับแฮมแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบ ทั้ง100บั้งเลยนะคะ ถ้าหากว่าใครไม่ชอบแฮมเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นเบคอนก็ได้นะคะ หรือว่าจะใส่เป็นตัวไส้กรอกสไลด์ก็ได้นะคะ เอาตามที่เราชอบค่ะ เมื่อเรายัดไส้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้หน้าตาของมันฝรั่งแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะเราจะนำตัวเนยกระเทียมที่เราทำเอาไว้ตอนแรกเนี่ยมาทาลงไปอีกทีนึงค่ะ ก่อนที่จะนำเข้าอบอีกครั้งนะคะ ทีนี้ก็ทาให้ทั่วๆด้านบนเลยนะคะ ถ้าเนยเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้ค่ะ เตรียมนำเขาเข้าอบอีกหนึ่งรอบค่ะ อบด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันอีกหนึ่งครั้งนะคะ ใช้อุณหภูมิ 120 องศา แล้วก็ใช้เวลาอีก 30 นาทีเช่นเดิมค่ะ เมื่ออบเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ด้านหน้าเขาไม่ไหม้เบิร์นๆแบบนี้นะคะ ช่วงประมาณ 2-3 นาทีสุดท้ายเนี่ยให้เราเร่งไฟไปที่ 200 องศาเลยนะคะ ก็จะได้มีความเบิร์นไหม้แบบนี้ค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ก็เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูมันอบของเราในวันนี้ทำง่ายแล้วก็อร่อยนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปค่ะสำหรับวันนี้ทางช่องสวนครัวต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ